สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำหอยแมลงภู่อบชีส ทำแบบง่ายๆ แต่อร่อยทานเพลินเลยค่ะ มาเตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ หอยแมลงภู่ล้างน้ำให้สะอาดแล้วนำมานึ่งให้สุก จากนั้นก็จะคัดเอาแต่ไซส์ใหญ่ๆนะคะ เลือกที่ตัวใหญ่มาอบชีสต่อค่ะ มาดูวัตถุดิบในการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนในการทำ นำเนยจืดลงถ้วยผสม คนให้ละลาย นมจืดที่เป็นก้อนยังไม่ละลายดีนะคะ ก็จะคนให้ละลาย จากนั้นใส่กระเทียมลงไป ใส่ผักชี ใส่พริกไทย ใส่เกลือเล็กน้อย คนส่วนผสมทั้งหมดให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อส่วนผสมเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ ก็จะนำมาตักราดบนตัวหอยนะคะ ตักใส่ในตัวหอยเลยค่ะ ก็จะใส่เยอะหน่อยนะคะ เพื่อให้รสชาติกลมกล่อมนะคะ ก็จะใส่ไปทีละตัวนะคะ จนครบทุกตัวค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่เนยในตัวหอยจนครบทุกตัวแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะโรยหน้าด้วยชีสอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็โรยหน้าด้วยชีสนะคะ ตามชอบเลยนะคะ ใส่มากใส่น้อยก็ตามชอบนะคะ ก็จะเพิ่มความอร่อยให้กับหอยมากยิ่งขึ้นนะคะ โรยชีสเสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำเข้าเตาอบนะคะ อบด้วยไฟบนความร้อน สองร้อย เวลา สิบห้า นาทีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะราดด้วยซอสมะเขือเทศ และโรยหน้าด้วยออริกาโน เพื่อเพิ่มความหอม และก็ทำให้รสชาติอร่อยไม่เลี่ยนค่ะ หอยแมลงภู่อบชีส ทำง่ายๆ แต่อร่อยมาก ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ